เอาละครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเอา Zata มาเจอ Nakroth นะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ามาดูกันนะครับผม Nakroth จะสู้กับ Zata ของเราได้หรือไม่นะครับผม
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
เอาละครับพี่น้องผมก็ได้เล่นซาตามา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หลายวันแล้วนะครับผม หลายวันหลายสัปดาห์แล้วเล่นตั้งแต่ วันที่สิบห้าตอนนี้วันที่เท่าไหร่อะ
I will finish what I
วันที่ห้าตอนนี้วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้ว สิบสิบสี่สิบห้านะประมาณเกือบสิบวันแล้วนะครับผมก็ ผมเล่นได้เยอะพอสมควรดังนั้นผมก็มีความรู้ก็เยอะพอสมควรแล้วครับผม โอ้โห Nakroth เขาเกือบตายขาเขาเกือบตาย แต่ผมยังรู้ไม่หมดหรอกผมมันเทคนิคมันเยอะอีกที่เราไม่เข้าใจอะครับผม เราเล่นได้เรา ทำได้ สิ่งที่เราเข้าใจแค่นั้นเองครับผม บางสิ่งเราไม่เข้าใจเลย ก็เลยเล่นไปก่อนนะครับผมเล่นไปก่อนเดี๋ยวก็ เรามีความรู้เพิ่มอีกนะครับผมโอ้เจ้าแล้ว เอาละครับพี่น้องใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม เขาฉลาดนะ Nakroth นี่เขาเล่นหลบๆอยู่ในป่านะครับผม กูเรากูจะโดนอันเตะของเราอ่ะ แต่เราใจเย็นๆเราไม่เรายังไม่ใช้อันเตะเลยครับผม ก็ผมคิดว่าอันเตะไปก็ไม่ค่อยได้ผลหรอกเพราะว่าเขาหลบได้ตลอดเลย ก็เลยอ่ะใจเย็นไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งอันเตะได้ เดี๋ยวมีโอกาสดีเราจะอันเตะใส่เขาทีเดียวเลยนะครับผม เห็นไหมเขาฉลาดมากเขาหลบได้ตลอดเลยครับผมเขาหลบไปในป่า ถ้าเราจะอันเตะไปอ่ะมันไม่โดนหรอกผมไม่มันไม่ได้ผลหรอก แต่ตอนไหนมีโอกาสดีเดี๋ยวเราจะอันเตะให้ดูนะครับผม โอเค Nakroth นี่ก็ตอนเริ่มเกมก็ไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ตอนกลางกลางเกมแล้วก็ท้ายเกม แรงมาก ถ้าไม่ระวังมันเราจะโดนมัน ตีเราได้ครับผม โอ้โหแจ๋วเลยเพื่อน ไม่ไหวแล้วมั้งอ่าตายแล้วผมตายแล้ว เขาไปหลบในป่าไม่ทันแล้วเหลือเหลือมันก็น้อยครับผมตอนนี้ก็เราได้มันหนึ่งแล้วครับผม โอ้โห ของเขามีประมาณนี้เขามีดาบแล้วเราก็มีของอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับผมก็ประมาณเท่าๆกันอ่ะ แต่น่าเสียดายเขาปอมเราแตกคอนนะครับผม แล้วคาได้ก่อนแล้วก็ปอมเขาได้ได้ก่อนนะครับผม นั่นไงเขาลุกได้เห็นไหม คือว่ามันดีมากตอนเวลามันลุกได้ครับผม Nakroth มันหลบแกงอยู่แล้วอะ ต่อสู้กับมันมันยากไปหน่อยเพราะว่ามัน หลบเราได้ง่ายครับ
Those who are high above.
เอาเลยเอาเลย โอ้โห เดี๋ยวเลย นั่นไง skill เขาก็ไม่ใช่ไม่เหนียวมากครับผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ต้องระวังหน่อยโดนวับแป๊บเดียวเราก็ ตายได้นะ เว็บวับของมันอะถ้าของเขาเต็มอะ แรงมันแรงมากแต่ ดูจังหวะเขาเล่นเหมือนแบบว่าเขาเหลือของไม่ค่อยเป็นนะครับผม ใช่แล้วเขาเหลือของไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกครับผม เขาก็ ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่หรอก ครับผมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกตัวนี้นะครับผม
My wings grant my people and I.
ถ้าตัวเขาเล่น Nakroth เป็นน่าจะเออน่าจะดีกว่านี้หน่อย <laughs> มันได้ลุกได้ตลอดเลยเพื่อนไอ้ <laughs> มันลุกแล้วได้ตลอดอ่ะสุดยอดเลย อ่าไม่ผลแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> อ่าเราจะรีบตีป้อมเขา
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เพื่อให้ได้เท่ากันนะครับผม โอ้โหไม่ทันแล้วมั้งน้องๆโอ้ ช้าเกิน
I will finish what I started.
โอเค ไม่แตกก็เกือบแตกอะ โอ้โหนิดเดียวเองกลับบ้านละ กลับบ้านไปก็เรามีโอกาสตีป้อมมัน อ่าแตกเท่ากันแล้วเพื่อนเอ้ย
Destroyed a tower.
เรารอมันตรงนี้ครับผมเอาของมีประมาณนี้อ่ะเราใช้ประมาณนี้ก่อนนะผมโอ้โหเขาเอาเจาะกลับมาแล้วชิบหายแล้ว เขาเริ่มเลือกคลองแก่งเลือกเลือกคลองเป็นแล้วครับผม เขาเลือกคลองเป็นแล้วน่าจะเข้าแรงอ่ะ แต่ก่อนจะเข้าแรงเราก็แรงแรงขึ้นด้วยนะครับผม ก็แรงพอๆกัน เราแรงฟ้าด้วย โอ้ โอ้ <laughs> หลบได้หลบได้สุดยอด อ่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ทีนี้เราคาได้สอง เขายังไม่ได้เลยครับผม
These chains cannot keep me down.
เดี๋ยวเราจะบินเอาอีกรอบนึง นั่นไงเขาลุกแกงไหม <laughs> นากรดลุกแกงอยู่แล้วอ่ะ แต่ เขาเขาแบบไม่ค่อยเป็นนะครับเขาเล่นไม่ค่อยเป็นจังหวะเขาเล่นเขาแบบ เล่นตีแล้วไม่โดนอ่ะเขาไม่ฉลาดเอาง่ายๆก็เขาเล่นไม่ฉลาดหรอก เขามีโอกาสตีเราน้อย เขาเล่นแบบวิบวับวิบวับไม่ได้เรื่องครับผมเอาเราเราเอาเราประมาณหาตัวแล้วกันนะครับผม หาตัวเขาจบปอมแล้ว
High above, do not fear the cries.
เพราะว่าก็เราคลองแล้วเต็มแล้วครับผมแล้วก็เขายังไม่เต็ม ถ้าเล่นไปเขาก็สู้ไม่ได้หรอก ดู เราไม่ค่อยอันเตะหรอกเราใส่แค่ skill สอง skill หนึ่ง skill สองก็แรงขาเขาได้แล้วอ่ะ อันเตะเขาถ้าอันเตะไปก็ไม่ไม่ค่อยจะโดนเขาหรอก โอ้โหแย่แล้ว โอ้เขาแรงเราเกิด ดีแล้วเรามีเกิดนะครับผม เรามีเกิดเราเราเปลี่ยนของก่อนนะครับผม โอ้เขาเลือกของถูกแล้วอ่ะ แค่นี้เขาก็เลือกถูกแล้ว เราเอาอะไรมาอีก
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอานี่มาแล้วกัน
My wings grant my people and I.
โอ้โหมาตีปั๊มแล้วเกือบแตกเลยอ๋อ ตัวนี้ไม่ได้เลย โอ้โหแรงมาก โอ้โหแรงมากเลย <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ย
I will finish what I started.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อือหือ เริ่มยากแล้วเพราะว่ามันมันแรง เริ่มยากแล้วมันแรงมาก
My wings grant my people and I hope.
อ่าตายเขาไม่เกาะเกิดโอ้โหเราปล่อย skill สองรีบปล่อย skill สองทำไมเนี่ยโถ่เอ้ยรีบ skill สองโถ่เอ้ยอย่างนี้ก็จบแล้ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรารีบปล่อย skill หนึ่งโถ่เอ้ย พลาดตรงนี้แหละ อืมไม่ได้เรื่องวะ ผมไม่ชอบเลยตอนเวลาผมปล่อย skill หนึ่งแล้วมันผิดเขาอะ
I will finish what I started.
ผมไม่ชอบเลยตอนนั้น มันอยู่ในป่า โอ้ อันเตะไม่ดี
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อันเตะไม่ดี เราก็แรงแรงมาก
Those who are high above do not fear the rise of the abandoned.
อ่า โอ้โอ้โห ฮ่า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  เขาแรงเราบอกแล้วผม คือว่าเขาแรงมาก
บ้านของเรา
อ่าเขาตีความแตกแล้ว โอ้โหต้นท้ายเกมอ่ะมันแรงมากครับพี่น้องสู้เขาไม่ได้หรอกเขาเลือกของมาถูกแล้วครับผม ก็ โอ้โห เราน่าจะเปลี่ยนของไม่ถูกครับผมเราถ้าเปลี่ยนของให้ถูกกว่านี้น่าจะดี คือว่า ตอนเวลาอันเตะเราอ่ะมัน มันแรงมากเราทำอะไรไม่ทันนะครับผมแล้วก็ สตาร์มันตียากเลยนะระยะไกลแล้วก็อันเตะเขามันไม่ค่อยโดนหรอกไม่ค่อยโดน Nakroth หรอกอันเตะเราเล่นแต่ skill หนึ่ง skill สองแค่นั้นเอง เราคิดว่าเราฆ่าเขาให้ได้ห้าตัวแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วได้แค่สามตัวเขาก็เอากลับไป สอง <laughs> อ่ารวมกันไปก็ห้าตัวเท่ากันแล้ว เอาละครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ